สวัสดีครับทุกๆท่าน ผมธนิน สุเมธาศรครับ เป็นผู้กำกับภาพ ผู้เขียนบท แล้วก็ผู้ตัดต่อของหนังสั้นเรื่อง The Last Recall ครับ ผมเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่จากมหาวิทยาลัยนานาชาติศิลปากรครับ หนังสั้น The Last Recall ของเราเนี่ยจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อปรินนะครับ ที่เขาเคยมีชีวิตเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วๆไปเนี่ยแหละครับ แต่แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ global boiling นะครับ ซึ่งมันคือภาวะโลกเดือด หรือสภาวะโลกร้อนที่มันเลยจุดวิกฤตมาแล้ว ทำให้ผู้คนล้มตายมหาศาลครับ รวมถึงคนในครอบครัวของปรินด้วยครับ เราเลือกที่จะถ่ายทอดเรื่องราวการสูญเสียในครั้งนี้ ผ่านทางธีมของ post apocalypse นะครับผม หรือช่วงเวลาโลกหลังหายนะครับ ซึ่งสถานการณ์ global boiling เนี่ย เราก็ได้มีการอ้างอิงจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง จากคำแถลงการณ์ของ ยู เอ็น เมื่อ ห้า เดือนที่ผ่านมาเองครับ ว่าโลกเรากำลังเข้าสู่ยุคภาวะโลกเดือด ไม่ใช่โลกร้อนอีกต่อไปแล้ว แล้วก็เรายังได้ใส่เรื่องราวของโรคระบาดสายพันธุ์ใหม่เข้าไปในหนังของเราด้วยครับ โดยผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ผมรู้สึกว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยยังเลือกที่จะมองข้ามหรือว่าละเลยถึงปัญหาของ climate change จริงๆครับ โดยเฉพาะกับรัฐบาลไทยของเราเนี่ยที่เขาไม่คิดที่จะออกนโยบายหรือคิดที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เลย โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเป็นตากล้องที่ต้องออกไปทำงานข้างนอกส่วนใหญ่เนาะ เราก็รู้สึกว่าการที่มันมีเรื่องของวิกฤตภาวะโลกร้อนนะครับ มันส่งผลกับอากาศบ้านเรา ตรงที่มันทำให้อากาศบ้านเราร้อนขึ้นในทุกๆปี และไหนจะยังมีเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า เข้ามาเกี่ยวข้องอีก มันทำให้การทำงานของเราหรือว่าสายอาชีพที่ใกล้เคียงกับเราได้รับผลกระทบอะครับ มันทำให้เราเหนื่อย และเรารู้สึกว่าอากาศข้างนอกมันไม่ดีเลย มัน มันค่อนข้างทำให้เราเสียสุขภาพระดับหนึ่งเลยครับ ผมก็เลยอยากให้ทุกท่านลองนึกดูว่าถ้าสักวันหนึ่งเนี่ยเราปล่อยผ่าน แล้วก็ละเลยเรื่องนี้ไปเรื่อยจนกระทั่งโลกเราค่อยๆถูกทำลายขึ้น และผลสุดท้าย เราก็ไปถึงจุดที่มันไม่สามารถย้อนกลับมาแก้ไขได้อีกแล้ว ผมอยากถามทุกท่านว่าเราจะอยู่กันยังไงครับ ผมก็เลยอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ ให้มาดูหนัง Last Recall ของเรากันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามหนังสั้นเรื่องอื่นนะครับ ที่จะเข้าฉายใน CCCL Film Festival สองพันยี่สิบสี่ ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ